สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงษ์ มณฑไม่ไปไหนครับ ยังอยู่กับนายยุทธตำบลแม่นะอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ แต่เปลี่ยนบรรยากาศครับมาสวนส้มโอบ้างอ่า
ครับผม
ตอนนี้เราอยู่สวนส้มโอนะ
ใช่ครับ
ของใครครับนายยุทธ
ของสละวันครับ สละนี่คือช่างเขาเป็นช่างมาก่อนตอนนี้ก็มาทำเรื่องเกษตรเขาก็เลยเรียกสละวัน นะฮะ
อืมนะครับ อ่า ทั้งหมดกี่ไร่ตรงนี้
ทั้งหมดประมาณสามไร่ครับ
สามไร่อันนี้พันธุ์อะไรครับ
ใช่ครับ พันเนี่ย ผมไม่ได้ถามชื่อเขาแต่ผมเคยกินส่วนเนี้ยอร่อยมากรสชาติดีครับ
สีอะไรครับ
สีออกเป็นสีขาวธรรมดาเนี่ยฮะ
อืมนะครับ
เนื้อมันสีขาวแล้วก็ฉ่ำมาก
อ่ะ ที่เราเดินดูเมื่อกี้มีหลายไซส์เลย
ใช่ครับ
นะครับ เล็กกลางใหญ่ปนกันอยู่ในต้นเดียว
ใช่ครับ
นะครับทำไมนายยุทธถึงมาแนะนำให้เขาได้รู้จักผลิตภัณฑ์ โฟร์ทรี ของเรา
บังเอิญสละวันเนี่ยเขาเคยเอาโฟเทียไปใช้กับแปลงกระเทียมและกระเทียมมันดีขึ้น
อืม
แล้วผมก็แนะนำว่ามันใช้กับไม้ยืนต้นได้ด้วย
อืม
ก็เลยแนะนำให้เขามาฉีดกับส้มโอ
ครับ
และแปลงเนี้ยหลังจากแต่งกิ่งเนี่ย ปุ๋ยก็ยังไม่ได้ให้นะ แต่ว่าใช้โฟทีรอบแรกเนี่ยหนึ่งช้อนต่อน้ำยี่สิบลิตร
ครับ
ฉีดไปครั้งหนึ่งเนี่ยแล้วสละวันก็พอใจมากมันมัน ช่อที่มันออกมาใหม่แล้วมันสวย
อืม
หลังจากนั้นประมาณเกือบเดือนเขาฉีดอีกครั้งเป็นครั้งที่สอง
ครับ
แต่ครั้งเนี้ยผมขยับให้มันเป็นสองช้อน
ครับ
แล้วพอฉีดครั้งที่สองไปแล้วเนี่ยเขาสังเกต ส้มโอเขาอะลูกมันโตเร็วขึ้น
อืม
แล้วผลที่มันเคยบูดบูดเบี้ยวเบี้ยวสมัยก่อนนะนะ
ครับ
แต่ผลมันจะกลมและใหญ่มากและโตเร็ว
อืม ก็คือเอ่อลักษณะของผลผลิตเนี่ยดีขึ้น
ดีขึ้น
โตเร็วขึ้น
ใช่ครับ
อ่า แล้วก็ก่อนหน้านี้ที่ยังไม่รู้จักผลิตภัณฑ์ โฟร์ทรี เนี่ย สวนส้มโอแบบอ่าตรงเนี้ยเนี่ยอ่ามีปัญหาสภาพต้นสภาพใบยังไง
ผมอ่ะวิ่งกับกระเทียมบ่อยแล้วต้องผ่านสวนส้มโอนี้ตลอด ปรากฏว่าสวนส้มโอเนี่ยคือเขาไม่ได้วางระบบน้ำ
ครับ
แล้วสุดท้ายแล้วพอมองเข้าไปเนี่ยมันรกมากและกิ่งมันก็ละเต็ม
อืม
ใบมันค่อนข้างเขียวออกดำแล้วใบเล็ก
อืม อืม
แต่หลังจากที่ใช้โฟทีเนี่ยความต่างต่างกันเลยดูใบเดียยอดมาใหม่นี่มันสวยมากเลยจนเจ้าของสวนเนี่ยเขา
นะครับ
happy มากเลยกับการใช้
อืม นะครับ
โฟทีและยังไม่เคยให้ปุ๋ยเลยนะแปลงเนี้ย
ยังไม่ได้ให้เลย
ยังไม่ให้เลย
ตั้งแต่ที่พี่สรวรรณได้รู้จัก โฟร์ทรี ของเราเนี่ย
ใช่เริ่มเริ่มต้นทำส้มโอครั้งแรกยังไม่ได้ให้ปุ๋ยเลย
อ่านะครับ
อืม
แล้วแล้วเก็บไปประมาณกี่รุ่นละ
เก็บไปเนี่ยสามรุ่นแล้ว
ครับ
แต่มันได้เกินค่าเช่าไปแล้ว
เกินค่าเช่าไปแล้ว
เกินค่าเช่าไปแล้วครับ
<laughs> เออก็ถือว่าคุ้มค่าเนาะ
ใช่และอีกอย่างหนึ่ง
อ่า
ส้มโอเนี่ยมันเก็บได้ทั้งปีแล้วตอนเนี้ยอีกอีกไม่กี่วันอาทิตย์กว่าๆเขาจะเก็บรุ่นที่สี่แล้วรุ่นที่สี่อย่างที่เห็นนะลูกใหญ่ๆมากเลย
อ่า อืม อ่า เนี่ย เนี่ย เนี่ยนะเนี่ยเนี่ย
ครับผม
นี่คือกำลังจะเข้ารุ่นที่สี่
ครับผม
อ่ะ นะครับ เพราะว่า รอบต้นเลยครับ มีหลายไซส์เลยครับ และที่แน่ที่ผมเห็นนะครับ มันมีแบบใบเก่าใบใหม่แบบที่นายุทธบอกนะครับแล้วก็มีทั้งดอกด้วย
ใช่ ใช่ ใช่ครับ
โอ้ครบสูตรเลยฮะนะครับ แสดงว่าเก็บได้อย่างต่อเนื่องนะฮะแบบนี้
ได้ต่อเนื่องได้ทั้งปีครับ
อ่านะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแปลงครับ ที่นายุทธได้มาแนะนำสิ่งดีๆให้กับเกษตรกรของเรานะครับ ก็ถือว่านะครับอ่าน่าชื่นชมนะครับสำหรับแปลงนี้นะครับ เป็นสวนส้มโอสามไร่
ใช่ครับ
นะครับ ในเขตอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่
ใช่ครับ
นะครับตำบลแม่นะของเรานี่แหละโอเควันนี้ต้องขอบนายขอบคุณนายยุทธมากครับแชร์ประสบการณ์เรื่องราวดีๆให้กับพวกเราได้ฟังอีกหนึ่งแปลงอีกหนึ่งสถานที่
ใช่ครับ ครับผม
วันนี้ผมณัฐพงษ์ มทองสวัสดีครับ
สวัสดีครับ